สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับก็จะมาสัมภาษณ์นะครับเรื่องราวชีวิตนะครับก็เรียกอีกอย่างหนึ่งประสบการณ์ชีวิตของอ่าคุณแม่สีตังนะครับต้องผ่านร้อนผ่านหนาว อาบน้ำร้อนมาก่อนก็อยากจะรู้ว่า ผ่านเรื่องเลวร้าย
กูไม่เคยอาบน้ำร้อน
อ้าว ผ่านเรื่องเลวร้ายเนี่ยมาได้ยังไงนะครับต้องต้องให้แม่สีตังเล่านะครับตั้งแต่ต้นยันจบยันปัจจุบันนี้ว่าแม่สีตังนี่ผ่านมาได้ไงแล้วก็หลุดออกจากหลุมหลุดหลุดออกจากรูมาได้ยังไงอ่ะเริ่มเล่าเลยนะครับคำถามแรกถามแม่สีตังว่า ก่อนหน้านี้มันมีประเด็นดราม่าที่ว่าแม่สีตังนี่ไปไปขี้บนเอ่อบนหลังคา แล้วไม่ล้าง
ไม่ไปขี้บนหัวพ่อมัน
อ๋อโอเค
ไม่กูขี้ตรงระเบียงแล้วพ่อมันเดินผ่าน
อ๋อโอเคอันนี้ประเด็นแรก
เออเห็นเดือดร้อนกรีดกราดกันใหญ่
อ่า
อ่าเรื่องหนึ่งเรื่องที่คุณพุทธอภิวัน
อืม
อันนี้ด้วยความเคารพฉันแจ้งคุณพุทธะแล้วไง
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราไม่คุยประเภทคนที่สามเราคุยประเภทคนที่สองเรา
อ๋อไม่คนที่สาม
เราไม่เอาคนที่สามมาดึงเกี่ยวในคลิปผมอย่าโดนผมโดนเดี๋ยวผมโดนฟ้อง
อ่า อ่าเอาใหม่เอาใหม่อันนี้คลิปโหลดใช่ไหม
ก็นี่เอาเลยโดนสดเลยไม่ไม่มีตัดคลิปนี้ยาวๆเรียวๆเลย
อ่าไม่มีตัดแล้วมึงจะตัดชื่อ
ถ่ายประมาณสี่ชั่วโมง
ไม่กูจะขอบคุณเขาได้ไหม
พูดเนี่ยสี่ชั่วโมง อ่ะขอบคุณได้เขาขอบคุณได้อ่าอ่าอ่า
เออกูไม่ได้จะด่าเขา ก็ก็คือ ในความหวังดี อ่าก็ทำให้ฉันเปิดฟีดไงเพราะฉันอาชีพฉันก็หลายอาชีพเป็นอินฟลูเอนเซอร์
อ่าโอเค ครับผม
ไม่ต้องไปจ้างด่าเหมือนลีน่าจังอันนี้เพื่อนกันมันไม่ว่า
อ๋อเพื่อนกันคุณได้
อ่าคือต้องจ้างทำคอนเทนต์ตบฟรีเหมือนนาราทำมันในลูกสาวตอนนี้ทำอยู่
อ๋อ อ๋อโอเคเฮ้ยเดี๋ยวต้องมีเป็นรายการใช่ปะ
<laughs> ไม่
ล่าท้าผีใช่ไหมหรือไง
ก็คือตั้งแต่ ลูกพี่เอ๋เจออุบัติเหตุใจร้ายน่ะตั้งแต่เราไป
อืม
อาจารย์ส้วน อะไรอย่างเงี้ย
เหม็นไรเน่าแถวนี้วะ น่าจะเป็นไอ้พวกแบบพวกเศษอาหารอยู่ตรงนู้นแหละอ่ะเล่าต่อครับเล่าต่อ
มึงก้มลงมาสิ
เล่าต่ออ้าวเล่าต่อดิอ้าว
ก็พอดี คือเราก็ drop มาแล้วล่ะเพราะประเด็นคือคนดังอ่ะมันก็ขึ้นขึ้นลงลงก็ต้องขอบคุณข่าวที่อีฉันไปอยู่วัดกินข้าววัดนะคะขอบคุณคุณพุทธาด้วยความเป็นห่วงฉัน ก็เลยไปถามข้อมูลทีนี้ก็หึมเลยขอโทษนะคะ ไม่ได้เป็นตามข่าวค่ะฉันร้องไห้แล้วจะกินยาตายเพราะลูกหมา ฉันหมดทางรักษาค่ะเท่านั้นเลย ประเด็นฉันนะ แต่ประเด็นคนอื่นแตกประเด็นไปว่าไปทำสกปรกนู่นนี่นั่นคือไปอยู่ทุกที่จ่ายเงินเองค่ะฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์คลิปรายการพี่เบิร์ดความจริงฉันเอามาลงเลียวฉันไม่ได้นะคะเลียว คือได้เงินเลยคลิปของพี่เบิร์ดตอนแรกเนี่ยแล้วฉันได้เงินเลียวมา ตั้งแต่ปีแรกเลยเดือนแรกเลย รายได้ในเลียวต่อคลิปเขาแจ้งค่ะคือเรื่องอื่นฉันไม่รู้เรื่องวันๆทำงานเสร็จฉันก็อยู่กับลูกหมา ที่ฉันมีเรื่องไปอยู่วัดคือฉันจะไปบวช ฉันจะบวชจริงๆ เรื่องของเรื่องเลยที่ฉันคืนงานคืนอะไรเนี่ยคืนหนึ่ง ฉัน หัวใจสลาย ฉันอยู่กับผู้ชายมาเกือบยี่สิบปี จากจนๆแล้วเขารักฉันมาตลอด แล้ววันหนึ่งนอกจากไม่รักฉันแล้วเขายังทรยศฉันด้วย เท่านั้นเลย แต่ฉันไม่ได้เสียใจนะคะ เพราะเราเคยลำบากด้วยกัน เขามีสิทธิ์ได้ แต่เขาเอาเงินไปหมดเลย ฉันลูกหมา ตอนนั้นมันเสียใจ และการเดินทางของประจัน ลูกหมาฉันตัวโต มันไปติดเชื้ออะไรจากหนูสักอย่างนี่แหละ เราเขาหมดทางรักษา ฉันก็เลย คือเรื่องของฉันเนี่ยมีแค่นี้ เรื่องลูกหมาและคืนงาน เราจะฆ่าตัวตายเพราะลูก ลูกหมดทางรักษา เท่านั้นเลย แต่คนอื่นลุกขึ้นมาบอกเป็นห่วงฉัน แล้วก็บอกว่าฉันนู่นนี่นั่น อะไรเยอะ ไม่ได้ดูอะค่ะ เพราะฉันไม่ได้ไปเถียงกับคนตอแหล ฉันมีข่าวแบบนี้ตั้งแต่ปีแรกแล้วค่ะ ข่าวติดคุก ข่าวหลายผัว ข่าวเลี้ยงผู้ชาย ข่าวเอากับคนขับรถ ข่าวค้ายา คือข่าวมันเยอะ เราไม่เคยดูข่าว คือชีวิตฉันเองเนี่ย ฉันตื่นมาชีวิตก็เปลี่ยน ก็ไม่รู้จะเล่าอะไรไง มึงอะอยากรู้เรื่องอะไรต้องถาม คือเรื่องที่ผ่านมาที่ ที่ข่าวดังนี่ฉันไม่รู้เรื่องนะคะ แต่ขอบคุณที่เปิดฟีดให้กัน และตอนนี้เริ่มงานใหม่ เริ่มเยอะแล้วค่ะ เออ ผมไม่ได้ คือมาถามคนที่สบายใจอยู่มันก็ไม่มีเรื่องอะสิ อยากรู้เรื่องอะไร ถ้าเรื่องข่าวที่เขากรีดกราดกระหึ่มกัน เดี๋ยวไปมีเรื่องโกงเขาไหม มีเรื่องโกง โกงเงินสองพัน แต่กูทำบุญทีเป็นแสน อ่า กูช่วยคนทีแบบสองพันกูไปโกงเขาเพื่อ มีเรื่องคือในข่าวเรื่องฉันสกปรก เฮ้ย คือพยายามทำให้ฉันเป็นคนชั้นต่ำอ่ะ อ่า ข่าวแค่นั้นเลย เราไม่อธิบายข่าวอ่ะ เพราะมันไม่ เรามันไม่ใช่เราอ่ะ เรื่องของแม่พวกมันหรือเปล่า ที่เอามาเล่า ฉันหลังกล้อง เบิร์ดยังรู้ว่าฉันผู้ดีจะตายใช่ไหมเบิร์ด หยุด
ก็เล่าไง
ถ้ามึงนอนกูนอนด้วยกูก็ง่วงอ่ะ
ก็เล่าไปไงก็เล่าก็เล่าไงเล่าไปดิ
นั้นขออนุญาตค่ะ อืม ถ้ามันนอนฉันจะอยู่ทำไมล่ะเนี่ย โอ้ยเบิร์ดอย่าสิ ก็เรื่องของฉันก็เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นเองโดยฉันไม่ได้เตรียมการ คนที่มาช่วยเหลือฉันมารับฉันแล้วฉันสรุปเลยฉันโดนหลอกเป็นกระทอกค่ะ ตอนนี้ฉันหนีกลับกรุงเทพได้แล้ว แล้วเริ่มงานใหม่ ซึ่งขอบคุณความจน ความบ้า ความโง่ ทำให้ฉันรู้ใจคน สรุปเลยไหมคะ ถ้าคุณอยากรู้ใจคน คุณต้องแกล้งจนสักเดือนหนึ่ง คุณจะรู้เลย จริง อันนี้คุ้มค่ากับทุกสิ่งที่เสียไปค่ะ เพราะว่าถ้ามึงนอนกูนอนนะ กูก็ง่วง เพราะตอนนี้ก็จะเริ่มงานใหม่ๆ จะเริ่มขายของ เริ่มเป็น อ่า เริ่มเป็นประชาสัมพันธ์ของมูลนิธิราชพฤกษ์ ตอนนี้เรื่องเก่าอ่ะ คือเราเหมือนสมองเราโดนโดนลบมา ใครเคยมีเรื่องช้ำใจเยอะมา แล้วแบบวันหนึ่งมันมันเยอะเกินอ่ะเธอมันเลย error ฉันจำอะไรไม่ได้นะเพราะฉันไม่อยากจำตอนนี้ คือถ้าคนจะรักหรือเกลียดตามด้วยนะคะฉันเริ่มงานใหม่ชีวิตใหม่กับลูกหมาชิสุค่ะ ฉันไม่เอาผัวแล้วนะคะเพราะว่าฉันโดนมาเยอะแล้วไง อืมแล้วตอนนี้ฝากเรื่องเดียวเลยตามงานช่องข่าวยูไลทีวีฉันเป็นนักข่าวฟรีแลนซ์ด้วยประจำด้วย แล้วฉันก็เป็นประชาสัมพันธ์มูลนิธิราชพฤกษ์เราจะหาทุนวันที่สิบหกสิงหาฟรีคอนเสิร์ตที่แลนด์มาร์คสายไหมค่ะมาช่วยกันได้เอาข้าวสารอาหารแห้งหนึ่ง เราจะเอาของใช้อุปโภคบริโภคไปที่ทหารชายแดนเพราะตอนนี้ชายแดนยังไม่สงบค่ะแล้วทางเหนือยังประสบภัยอยู่ที่น่าน ที่เชียงรายแล้วมูลนิธิราชพฤกษ์ตรงที่ฉันต้องการเลยช่วยเป็นบุคคล ทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าใครจะเห็นเด็กโดนทิ้งเห็นโดนเอาเปรียบเห็นคนแก่ขาดผู้การาแจ้งมาได้ที่มูลนิธิราชพฤกษ์ค่ะอันนี้เป็นงานใหม่ของชีวิตฉันแต่งานเก่ายังรับอยู่นะ ชั่วคราวนะคะมีค้างคืนบทใหม่เป็นโสเภณีใน เอ็ม วี ที วี อ๋ออย่ามาเซ่ และตามด้วยนะคะงานแสดงละครแฟนเก่าที่กลับมาฉันเล่นเป็นโสเภณีอุ้ยอันนี้เป็นบทที่ฝันมากแล้วมันไม่มีเรื่องอะไรหรอกไปถามไอ้คนที่แต่งเรื่องเอง คือเราตอบไม่ถูกในเรื่องที่แต่งอ่ะเขาแต่งกันมาได้ไง เนี่ยก็เล่าไม่ถูกไง
อ่ะก็เราเอา
คือมันเป็นเรื่องที่ฉันเป็นคนสวดมนต์นั่งสมาธิทุกคืนตื่นมาชีวิตเปลี่ยน เออพอมาเป็นนางรำพญานาคอันนี้ค่าตัวแพงนะคะเพิ่งกลับมาจากสิงคโปร์เพราะสายมูไทยเนี่ยเขาซื้อคนจีนซื้อเขาไปตั้งสำนัก อันอันเนี้ยถ้าถ้าใครอยู่ตลาดสายมูรายได้สูงนะคะการตลาดในเอเชีย เดี๋ยวเขาจะดีลงานไปลำอันนี้สายพญานาคเท่านั้นเลยตั้งแต่มาเป็นนางรำพญานาคคือหน้าตาเปลี่ยนผิวพรรณเปลี่ยนฉันไม่ได้รับงานฉีดผิวนะ คือ เราก็มีงานเหมือนเดิมอะ แต่แบบ สภาพมันเปลี่ยนไง ฉันเล่าไม่ถูกกับชีวิตฉันอยู่กับลูกหมาทำงานเสร็จก็อยู่กับลูกหมา ฉันไม่ได้ไปไหนอะ ทำไมเรื่องเยอะจังกูก็งงใครรู้เรื่องจริงมาเล่าให้ฉันฟังเถอะ นะ คือฉันไม่ทราบมา ฉันสวดมนต์อย่างเดียวอะเธอนั่งสมาธิเช้ามาก็เป็นข่าว อย่างเช้ามางานเต็มเลยเหรอ ก็เราเล่าไม่ถูกอะค่ะ ต้องเล่าเป็นประเด็นประเด็น แต่เรื่องที่เป็นข่าวต้องไปถามพวกเขาเองนะคะ เพราะกูไม่รู้เรื่อง ฉันยังบอกพุทธะหรือพูดถึงใครกัน ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ถ้าในความห่วงใยนั้น ไม่เป็นการทำลายฉัน ฉันจะกราบเลย อืม อันนี้พอเข้าใจนะคะ หรือว่าเพอเจอพูดไม่รู้เรื่อง ฉันเป็นนักเขียนด้วยค่ะ เดี๋ยวตามในอีบุ๊กนะคะ พระจันทร์ดวงนี้สีทอง เป็นภาษาไทย แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ Golden Moon ค่ะ ตามชีวิตละเอียดในนั้นเลย ฉันเป็นนักเขียนค่ะ ไม่รู้จะเล่าอะไร ขายบทดีกว่า จะเป็นคนไม่คุยเรื่องตัวเอง ต้องจ่ายเงินถึงจะรู้ เดี๋ยวรออ่านในอีบุ๊กนะคะ เบิร์ตอย่ามาทำอย่างนี้ ฉันทั้งหิวทั้งง่วง วันนี้อยู่กับอีเบิร์ตเขาค่ะ อ๋อ เขาเพิ่งรู้ คือเบิร์ดแก๊งเบิร์ดเขาคอยช่วยอะตอนคือฉันเรื่องเดียวเลยเรื่องลูกหมาเรื่องอื่นไม่รู้เรื่องนะ เพราะชีวิตฉันก็แค่เนี้ยหาเงิน เลี้ยงลูกหมาเลี้ยงแบบสบายซื้อบ้านซื้อรถให้ลูกหมา คือตัวแม่เองนอนวัดกินข้าววัดได้ไง แต่ลูกมันใช้ของแพงกินของแพงแม้ใส่เสื้อผ้าอะไรเนี่ยเราไม่รู้จะเล่าอะไรต้องถาม แต่ถ้าเรื่องหน้าข่าวอะไม่ใช่เรื่องฉันแต่มันใช้ชื่อฉัน อืมแล้วฉันไม่เดือดร้อนด้วยว่าใครจะมองว่าฉันเลวฉันต่ำ แต่ถ้ามาเจอตัวจริงฉันระเบียบเยอะนะจ๊ะ คนใกล้ตัวเขารู้ค่ะ อืมไม่รู้จะเล่าอะไร ไม่รู้สิ เดี๋ยวค่อยไปถามเบิร์ดเบิร์ดน่าจะรู้เรื่อง ไปถามคนที่มาให้ข่าวเรื่องฉันเพราะฉันยังไม่รู้เรื่องตัวเองเลยไปถามพวกมันด้วยเรื่องพวกมันนะ มันรู้เรื่องหรือเปล่า เดี๋ยว รอตามนะฉันก็งงอ่ะเพิ่งถึงกรุงเทพสองสามวันเนี่ย กำลังแบบเคลียร์ที่อยู่ใหม่ ไม่มีเรื่องอะไรจะเล่าอยากรู้อะไรถามมาค่ะ จริงถามเบิร์ดนะไม่ต้องถามฉันเพราะฉันก็ไม่รู้เรื่องฉันเหมือนกัน จะไปไหนเล่า ว้าย มาตัวเปิดประเด็นเตรียมไปแล้ว มึงนัดอีนั่นไว้อะเซ ใช่ไหมล่ะกูเห็นรับโทร เน่ อย่าเกินตีสองนะไม่ต้องเบิ้ลนะอีเบิร์ด ที่นี่เขาเรื่องเดียวเหมือนกันพิตตี้ อ่า บอกว่าพิตตี้มีเป็นร้อยไปติดอะไร อีคนเดียวนั่นนะ เอาเรื่องพี่เบิร์ดก่อนไหม ไปไหนแล้วนะ เร็วๆมึงจะถ่ายนานไหมเนี่ย เดี๋ยวอีคนถ่ายโดนก่อนว้ายเอาฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย ไหนไปดูซิ เมื่อกี้ใครซ้อนรถไปกับพี่เบิร์ดเห็นป่ะ
นั่นน่ะไม่ใช่
อ้าวไม่เห็นเดิน
ผมเห็นแม่แม่ไปกับแม่สีตังเมื่อกี้เนี่ย
ไม่มีคนซ้อนรถผมยาวๆไม่ใช่ฉัน
ไปกับแม่สีตังอ่ะ
ไหนมาดูตรงนี้มีบ้านเปล่าไหนมาดูซิ ว้าย
คันนี้เปล่า
อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวไปตามหาพี่เบิร์ดก่อน คือ ไปบอกพี่เบิร์ดด้วยพิตตี้มีเป็นร้อยอย่างงมงายตัวเดียวอ่า ตัวอื่นก็นมตุ้มๆมีเขาทำได้เอาไซส์ไหนล่ะ ติดอีนี่คนเดียวเนี่ย อีตัวนมใหญ่ๆนะเดี๋ยวลูกสาวฉันพิตตี้สวยๆค่ะพี่ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้มีคนซ้อนรถพี่เบิร์ดไปด้วยเธอไม่เห็นหรอ เดี๋ยวไปดูสิ ไม่ฉันเตือนแล้วซอยเนี่ยมันไม่มีไฟ เฮ้ย ซอยเนี่ยเขามีรถที่มีการฆาตกรรมเขามาจอดไว้